สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านทุกๆบ้านนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะพี่ๆน้องๆ Einen wunderschönen guten Tag, meine lieben Freunde. Heute ich bringe euch zu einer fremden Stadt wieder. Wir sind in Regensburg, glaube ich, ja. Orthwanwaan คิดว่า Orthwanwaan คิดว่าพวกเราอยู่ที่จังหวัด Regensburg นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะพาไป เที่ยวค่ะ
Ja, riesig.
Ja.
Tobi sieht aus wie ein Mafia-Kind.
<laughs>
Immer so dunkle Brille. Viele Leute, wo du Geld tauschen.
Wunderschön. Schöne, schöne Aussicht hinten uns tatsächlich war. In der Kirche. Schön. Brücken ist auch noch dabei. Brücken. Brücken hinten. Stimmt?
Mhm.
Okay.
Ich gehe jetzt nach Hause.
Jetzt?
Otti.
Otti und Bernardi.
Otti schwimmt jetzt auf die andere Seite.
Ups. Der Wasser ist aber sehr kräftig.
Ja.
Das schaffe ich nicht.
Wenn du hier reinspringst, dann kommt das vielleicht an.
Eine Kilometer.
Oder du bist ganz tief unten. Beim Meerjungfrau.
Eine von beiden, jawohl.
Wahrscheinlich tief unten.
<coughs>
Weil du bist ja jetzt nicht so der Schwimmer, ne? Du bist ja nicht so
Wie? Vergleich mit dir. Ich kann gut schwimmen, so ist nicht. Immerhin, ich bin jede Woche schwimmen gehen.
Schwimmen war der Wettbewerb, ne? Da ist so viel Salz drin, da kannst du da nicht untergehen.
Aber sehr warm.
Auch, ja.
Salzwasser und sehr warm.
Aber Salzwasser, du kannst ja gar nicht untergehen.
Das ist genau gleiche wie in Dresden. Ein so schöne Kirche, schöne Altstadt, wunderbar. Besonders diese Brücken da, die ist der ursprüngliche Menschen sie bauen hat, weißt? Wahnsinn. ก็ไปเดินในเมืองกันนะคะ เดินในเมือง พาไปเดินชมวิวแม่น้ำมาแล้วก็เดินในเมืองนะคะ ก็เห็นอะไรก็ถ่ายค่ะ เห็นอะไรก็ถ่าย เพราะว่ามันรู้สึกว่าแปลกตาดีค่ะ แปลกตา มีความสวยงาม มีความคลาสสิกในตัวเอง แล้วเราก็อยากจะถ่าย แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทางบ้านเกิดเมืองนอนได้เห็นได้ชมไปด้วยค่ะ ว่า Orthwanwaan พาไปทำอะไรที่ไหน หรือว่า นางใช้ชีวิตอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าร้อนนะคะ ช่วงหน้าร้อนเราก็พากันท่องเที่ยวค่ะช่วงนี้นะคะ หน้าหนาวก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวก็เป็นอะไรที่เย็นมาก ก็ส่วนมากก็จะพากันทำงานหน้าหนาวก็อยู่บ้านนะคะ ก็ชมวิวสวยๆไปค่ะนะคะ ชมวิวสวยๆไป Ja, liebe Freunde, jetzt ist Sommerzeit. Sommerzeit ist auch Urlaubszeit, ne? Da ist überall ist auch sehr viele, ist im Sommer ist sehr voll. Sie erfreuen sich auf Sommer und dann erfreuen sich, das Urlaub zu gehen oder reisen zu fahren oder zu fliegen. Und Jawohl, hier ist in Regensburg ist sehr, sehr viele Kunst, ne? Kunst. Wunderschön. Guck mal, diese Wasserbrunnen. Was haben sie da oben gegeben oder bearbeitet? Ich glaube, Figur, ne? Jawohl, ich glaube, das Figur und dann ist auch sehr viele Blumen, ne, sorry, Vogel ค่ะ ก็นะคะในเมืองก็จะเป็นคืออ่างน้ำพุนะคะเขาก็สร้างประติมากรรมข้างบนนะคะก็เป็นรูปอะไรต่างๆนะคะเป็นนกเป็นหนูเป็นเด็กเป็นค่ะก็สวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งค่ะนะคะก็ชมไปนะคะเราเป็นนักท่องเที่ยวต่างเมืองเรามาก็เห็นอะไรก็ถ่ายค่ะเพื่อนๆค่ะโดยเฉพาะโบสถ์แห่งนี้ก็รู้สึกว่าจะแบบขึ้นชื่อมากนะคะเป็นโบสถ์ที่ขึ้นชื่อลือชานะคะเขาก็มีชื่อเสียงของเขาแหละเพราะว่าเป็นประติมากรรมที่สวยถึงสวยมากๆค่ะนะคะเสียดายที่ไม่ได้เดินเข้าไปข้างในนะคะเพราะว่าคนเยอะมากค่ะคนเยอะมากแบบว่ามันก็เขารู้สึกว่าจะเขาเรียกว่าอะไรอะซ่อมแซมด้วยค่ะส่วนด้านข้างด้านหน้านะคะเขาซ่อมแซมด้วยเราก็เลยถ่ายรูปอยู่ข้างล่างค่ะรู้สึกว่ามันสวยอะ
Sehr schön.
ตอนนี้รู้สึกว่าเราสองคนไปหาอาหารกินกันค่ะเป็นร้านอาหารนะคะเป็นร้านอาหารรู้สึกว่าคลาสสิกมากคลาสสิก
Meine alle Arbeitsblatt in der Stadt?
คลาสสิก เป็นไม้อือฮึบันไดเป็นไม้สวยงาม ตอนนี้ก็รถทัวร์รอบเมืองนะคะ ถ้าเราขึ้นรถทัวร์รอบเมืองเราก็จะเห็นจุดสำคัญต่างๆของจังหวัดนั้นๆนะคะ เขาก็จะโชว์เรา เขาก็จะอธิบายให้เราฟังนะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบดีงามอะสำหรับเราเป็นนักท่องเที่ยวต่างถิ่น เราไม่มีข้อมูลที่นี่นะคะถ้าเรานั่งรถStadtrundfahrt นะคะ Wir werden aus mehr erfahren, welche Stelle ist berühmt, wer was gemacht und wohin. Beispiel, ja. อือฮึใช่ค่ะ ถ้าเรานั่งรถทัวร์เราก็จะเห็นจุดสำคัญต่างๆของจังหวัดนั้นๆว่ามีอะไรที่น่าสนใจ นะคะ ก็ดีนะ ก็ดีนะคะ คือมันช่วยเราได้เยอะเลยอะค่ะ ค่ะ ไปกันต่อเลย ชมเมืองกัน König Ludwigs der Ein นะคะ von Bayern นะคะ มาแล้ว มาแล้ว รถพาเที่ยวค่ะ Stadtrundfahrt City Tour ก็ดีอะนะคะ ก็ดี คือทำให้เราเห็นหลายๆที่หลายๆมุมมองค่ะนะคะ สวยงาม ตรงนี้ก็ Orthwanwaanเดินไปด้านหลังของโบสถ์เมื่อกี้เนี่ยค่ะ โบสถ์ใหญ่ๆนะคะ เดินไปด้านหลังก็คือ Orthwanwaanใช้วิธีการเดินค่ะ ส่วนมากนะคะ ถ้าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน เราก็ส่วนมากจะเดินอ้อมเมืองชมไปเรื่อยค่ะ ค่ะ ก็เห็นหลายอย่างหลายที่นะคะ อย่างตึกหลังเนี้ยค่ะ เขาก็เขียนว่า Colonial Waren Main Tabak ก็คือ เป็นอะไรนะคะ เป็นเมืองขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ Colonial ก็เมืองขึ้นใช่ไหมคะ คือกลิ่นอายหรือตึกเก่าๆนะคะ ยังเห็นร่องรอยอยู่อะค่ะ ก็เมนเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเป็นพวกแป้ง Tabak ก็จะเป็นพวกยาสูบอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือความหมายว่าตึกหลังเนี้ย ตึกเนี้ยขายแป้ง ขายยาสูบ ขายบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากสมัยโน้นนะคะ สมัยเมื่อ 70-80 ปีที่แล้วอะค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็พาเดินนะคะ เราพาเดิน ตอนนี้ก็พาเดินไปเรื่อยอะ ก็อย่างที่เล่าอะนะคะ คือ การที่เราไปเที่ยวต่างถิ่น อย่างแรกคือ ก็หาแบบ ข้อมูลของจังหวัดนั้นๆ แล้วเราก็หาจุดให้เจอ แล้วเราก็พากันเดินค่ะ ส่วนมากที่พักก็จะอยู่ ไม่ไกลจากในตัวเมืองนักนะคะ ซึ่งสามารถเดินไปถึงได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นพระราชวังนะคะ เป็นเขตพระราชวัง ตอนนี้ก็เป็นส่วนบุคคลนะคะ เป็นส่วนบุคคลค่ะ เป็น เอกชนค่ะ เอกชนค่ะ Da ist Privatanwesen นะ Da ist die Privatanwesen, die Schloss นะ Und wir könnten alles außenrum laufen. Überall kann außenrum, da hat einen Weg, hat Radweg, ja, zum Ansehen zum Beispiel. Jawohl. Und nachdem wir rumlaufen sind, dann kommen wir hier raus zu der Schiff, falls wir jetzt Schiff fahren oder so. แล้วเราก็มาถึงท่าน้ำนะคะ เราก็มาดูว่าเราจะสามารถขึ้นเรือหรือว่าลงเรือไปที่ไหนได้บ้าง เขาจะมีแบบบริการทัวร์ไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่านั่งเรือกี่ชั่วโมงแล้วไปถึงที่ไหนบ้าง มีอาหารหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพาเดินไปรอบๆนะคะ รอบเมือง รู้สึกว่าชอบน้ำเนาะ นางก็ชอบน้ำนะคะ ชอบน้ำ ก็ชอบถ่ายที่เป็นน้ำๆต้องบอกก่อนนะคะว่า เดี๋ยวนี้ในขณะที่เพื่อนๆเห็น หรือว่าชมคลิปของOrthwanwaanตอนนี้ น้ำไม่ท่วมนะคะ น้ำเยอะ น้ำไม่ท่วม แต่หลังจากนั้น หลังจากที่Orthwanwaanกลับบ้านนะคะเรากลับบ้านวันอาทิตย์ น้ำท่วมวันพฤหัสค่ะ รู้สึกว่าน้ำป่าไหลหลากมาจากทางฝั่งออสเตรีย แล้วจังหวัด Regensburg ก็ตรงเนี้ยค่ะ ตรงที่เราถ่ายเนี่ย ตรงที่เรายืน น้ำท่วมหมดเลย ท่วมหมดเลยค่ะ ท่วมหมดนะคะ ก็ยังโชคดีที่ว่าตอนที่ไปเที่ยวนะคะนะแค่น้ำเยอะ ก็ไม่คิดว่าน้ำจะท่วม Ja, liebe Freunde, auf dem Zeitpunkt, wo wir sind hier in Regensburg, na, auf diesem Moment, der Wasser ist sehr stark, sehr, sehr heftig und sehr hoch. Aber wir hatten nicht geahnt, in nächsten 4 Tage auf dieser Stelle ist Hochwasser. Jawohl. Herzlichen Dankeschön. Dann bis zum nächsten Clip. ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ